ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็ได้ตอบคำถามนักข่าวนี่แหละนะครับเรื่องการย้ายพรรคของลูกพรรคนะที่เปิดตัวไปแล้วแล้วที่อาจจะยังไปอีกแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครจะยังไม่เปิดตัวเนี่ยนะครับอย่างกรณีของนายเอกราชช่างเหลานี่แล้วก็นายวัฒนาช่างเหลาก็ไปภูมิใจไทยนะครับท่านก็บอกด้วยนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับ อย่างพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่ยังเป็นประเด็นว่าตกลงแล้วเนี่ย จุดยืนยังอยู่ฝั่งรัฐบาลอยู่หรือไม่เพราะว่าท่านเองเคยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยได้นะคอยดูแลให้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องโหวตสวนเรื่องอะไรแต่ว่าบางครั้งบางจังหวะเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีการโหวตในมุมที่ตรงกันข้ามกับฝั่งรัฐบาลนะครับผู้สื่อข่าวก็สอบถามประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงตอบคำถามนักข่าวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะ
อืม ค่ะ
ไหนก็ได้ไปอยู่ไปทำงานให้ประชาชนอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ
ท่านได้ถามเหตุผลของคุณเอกราชคุณวัฒนาไหมคะทำไม
ผมจะต้องถามนะ ก็เขาไปอยู่พรรครวมรัฐบาล ไปอยู่ไหนก็ได้ไม่ นะไม่มีอะไรหรอก
ท่านคะแล้วล่าสุดได้คุยกับทางเศรษฐกิจไทยหรือยังคะว่าจุดยืนเขายังไงกันแน่
ใคร
กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสค่ะว่าจุดยืนเขา
เขาสนับสนุนรัฐบาล
แต่เขาโหวตสวนหลายเรื่อง
ไม่มีเรื่องเดียว อ๋อเรื่องเดียวเรื่องเดียวเรื่องสุราอย่างเดียว เพราะว่าเขาต้องการให้ประชาชน นะแล้วก็ต้องการ ให้กฎหมายนะกลับมาหารัฐบาลใหม่
เขามีการไปมองกันว่าเหมือนท่านคุมท่านธรรมนัสไม่ได้อะค่ะ
ก็ผมจะคุมได้ไงก็เขาอยู่คนละพรรค ผมจะไปคุมอะไร
อย่างนี้ภาพรวมรัฐบาลก็ไม่มีปัญหาก็
ไม่มีปัญหาแล้วก็ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วไง บอกแล้วไงไม่มีอะไรหรอกนะ
อย่างนี้อยู่ยาวเลย
ก็อยู่ยาว
ยาวไปยัน
ก็อยู่จนกระทั่งล้ม ก็ แล้วแต่
ท่านดูเหมือนพรรคพลังประชารัฐตอนนี้อาจจะเลือดไหลเพราะว่า
อะไรนะ
เลือดไหลพรรคพลังประชารัฐ
เลือดไหลอะไร
เห็นคุณสนธิรัตน์
ไอ้ที่เข้ามาเมื่อวานมันเข้ามาตั้ง50-60 คนไม่พูดอ่ะ
นี่ภาษาวัยรุ่นบอกขิง ขิงซะเลย
คือนักข่าวคำถามสุดท้ายเนี่ยอาจจะเบาคำถามนักข่าวถามว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ดูเหมือนจะเลือดไหลไม่หยุดเลยคือสสไหลออกอะนะเนี่ยท่านบอกไหลอะไรเมื่อวานเข้ามาตั้ง50-60 คน
สสเหรอคะท่าน
สมาชิก
อ๋อสมัครสมาชิกใช่ไหมสสสมัคร
นะ นะ คือสมาชิกก็อาจจะในนั้นก็อาจจะเป็นสสในอนาคต
อ๋อไม่รู้แต่ว่าไม่นักข่าวก็พยายามถามนะว่าใครล่ะคะมีบิ๊กเนมไหมมีคนดังไหมท่านบอกว่าไม่บอกไม่ยอมบอกด้วยนะว่าเป็นใคร
หรือเปล่าไม่รู้นะ ปล่อยให้งง
รอเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะ